ว่ากันช่วงของสวนะครับช่วงนี้ก็อาจจะดูนิ่งมากขึ้นเพราะว่ากระบวนการในการเลือกเนี่ยมันผ่านระดับจังหวัดมาแล้ว
อืม ครับ ก็ จังหวัดไปแล้ว
มันเตรียมจะเข้าสู่ระดับประเทศในสัปดาห์หน้า
ก็รอวันพุธหน้าแล้วล่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นบรรยากาศโดยรวมตอนนี้มันมีอยู่สองอย่างแล้วเน้นย้ำกฎกติกากับสอง
เวลาเนี้ย อืม ร้อง
ร้องอ่าใช่ใช่ใช่อันนี้คือในหน้าฉากในหน้าสื่อที่ปรากฏนะแต่เดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
<laughs> มีคนไปร้อง อืมอืม อืม
เอาหน้าสื่อก่อนนะครับเรื่องหนึ่งที่มีความพยายามในการจะเน้นย้ำกันก็คือเรื่องของกฎกติกา
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าในรอบระดับอำเภอในรอบระดับจังหวัดที่ผ่านมาโดยเฉพาะระดับจังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏมันมีคนไปโวยเยอะบอกเฮ้ยมันมีคนนั้นคุยกับคนนี้มันมีสายนั้นจัดตั้งมันมี
เออ เออ
การแพ็กกันมาของคนบ้านนู้นบ้านนี้มันผิดหรือเปล่า
แลกคะแนนกัน
มันถึงขนาดว่าไปตรวจกันว่าเฮ้ยไอคนนี้ที่มันโหวตเนี่ยคือมันศูนย์คะแนนเลยนะ
เออ
ไม่มีคะแนนเลย
เทคะแนนตัวเองคนอื่นหมด
เออมันแปลกคนหรือเปล่าคน
นี่เข้าไปทำไม
เข้าไปไม่ลงคะแนนตัวเองมันแปลกคนหรือเปล่าก็มีความจะบอกให้ตรวจสอบตรงนั้นปรากฏวันนี้เนี่ยทางเลขากกตเขาต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เออ อืม
ในเรื่องของกฎกติการะเบียบนี่นะฮะคุณแสวง บุญมีบอกเนี่ยไอ้ที่มันพูดพูดกันเยอะไอ้กรณีมาร้องการเลือกสวโดยเฉพาะประเด็นที่บอกว่าอะไรอ่ะที่มาร้องกันมีเครือข่ายมีการฮั้วกันหรือเปล่า
อืม
ภาพรวมเนี่ยคุณแสวงบอกว่าคือเท่าที่ตรวจสอบไอ้มาร้องเนี่ยเอาจริงมันก็ไม่ได้เยอะนะ
อืม
จากจำนวนผู้สมัคร สี่หมื่น กว่ามีคนร้องไม่ถึงร้อยไม่เยอะ
อ๋อ
ไม่เยอะแต่ว่าจะบอกว่าเยอะก็คงไม่ได้ก็คือไม่เยอะนั่นแหละแต่มีการออกเป็นข่าวก็ดูเหมือนว่าเฮ้ยมันดูเยอะเว้ย
อืม
เออแต่จริงไม่เยอะหากตรวจพบว่ากรณีใดทำผิดก็ลงโทษไปตามกฎหมายแต่ว่าตัวเองก็ยังไม่เห็นรายละเอียดส่วนกรณีที่มีการฮั้วในการลงคะแนนให้คนที่ถูกล็อกได้เข้ารอบคุณแสวงแกก็ถามกลับอ้าวแล้วมันผิดกฎหมายแล้วเปล่าล่ะ
อืม
อ่ามันผิดกฎหมายแล้วเปล่าล่ะ
อืม
ซึ่งการตรวจสอบมันก็มีขั้นมีตอนของมันอยู่แล้วนะตนก็ถามว่าที่ทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายหรือยังผิดกฎหมายหรือยังนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้แกก็อธิบายนะมันทำแบบนี้ไม่ได้
อืม อืม
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะแกบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าทำแบบที่ร้องกันเนี่ยว่าฮั้วเนี่ยโอเคมันผิดจริง
อ่า
แต่จุดตัดมันก็คือว่าเมื่อศาลปกครองยกเลิกระเบียบกกต.ที่ออกตามมาตราสามสิบหกมันล้างหมดเลย
อ่า อะไร
เท่ากับว่าเราไปห้ามตรงนั้นไม่ได้แล้ว
อะไรที่เคยทำไม่ได้ก็ทำได้
ใช่
อืม
ไอ้ระเบียบไอ้เรื่องการแนะนำตัวต่างๆนานา
เดี๋ยวลงตอนนั้นลง Facebook Facebook ไม่ได้เลยนะ
ใช่แต่เมื่อศาลปกครองท่านยกเลิกตรงนั้น
เออ ครับ
ก็เท่ากับมันตัดตรงนี้ไป
อืม
นะฮะเนี่ยแล้วแกก็บอกเมื่อก่อนเนี่ยจะไปขอคะแนนหรือแลกคะแนนกันก็ไม่ได้นะไม่ได้นะซึ่งเป็นเรื่องของกรอบในการแนะนำตัวที่กำหนดเอาไว้แต่เมื่อมีการยกเลิกก็ฟรีละ
อืม ครับ
อิสระแล้วก็ว่ากันไปยกเว้นมีการจ่ายเงินจ้างมาลงคะแนนอันนี้ผิด
อืม
ผิด
อืม
นะแล้วคุณแสวงก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่าออกแบบมาเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นธรรม
ครับ
แต่ศาลมองเรื่องของสิทธิเสรีภาพซึ่งก็ไม่มีใครผิดเราก็ทำได้ตามที่เขากำหนดมาเท่านั้น
อืม
นักข่าวก็ถามว่าอ้าวผลที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะมีทั้งสวสายอนุรักษ์มันจะมีทั้งสวสีส้ม แบบนี้มันก็ไม่ได้กระจายตามตัวแทนกลุ่มอาชีพที่ตอนแรกเขามุ่งหวังอย่างนั้นสิ
อืม
คุณแสวงบอกว่าเออมันก็พูดยากนะ มันมันมันก็พูดยากนะ
เออ
อ่านี่แหละแต่แต่โดยหลักคุณแสวงแกก็เน้นย้ำแกก็เน้นย้ำบอกว่า คือตอนนี้ไอ้เรื่องที่ร้องกันเยอะคนนั้นหัวคนนี้หัวสายนั้นจัดตั้งสายนู้นจัดตั้งตราบใดที่คุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขา
อืม จ้างจ่ายเงิน
ทำไปโดยการจ้าง
อืม
คือมีการแลกเปลี่ยนกับตัวเงินเนี่ยเขาก็ไม่ผิดเขาทำได้เพราะระเบียบที่มันใช้กันอยู่เวลานี้เนี่ยนะฮะมันเปิดช่องให้ทำอย่างนั้น
อืม ใช่ อืม
มันไม่ได้เป็นตัวระเบียบเก่าแล้วมันเป็นตัวระเบียบที่หลังจากที่ศาลปกครองยกเลิกระเบียบฉบับเก่าไปเพราะฉะนั้นไอ้ช่องทางที่มีอยู่มันเปิดโอกาสให้เขาสามารถจะคุยจะแลกเปลี่ยนคะแนนกันพูดง่ายๆถ้าภาษาทั่วไปมันคือการหัวแต่การหัวที่ไม่ได้ใช้เงิน
ครับ อืม
คือเป็นการมาอ่ะเหมือนผมกับคุณ
อ่า
X เนี่ยผมเห็นว่าเออคุณ X เนี่ย
ลงด้วยกันเนี่ย
เอออยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วคุณ X ก็มีศักยภาพก็มาจอยกันบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมลงให้พี่พี่ลงให้ผม
อืม อ่า
อ่าอะไรประมาณเนี้ยเออหรือจะแพ็กกันมายาวกว่านั้นอะไรก็ตามแต่มันทำได้ตราบใดที่คุณพิสูจน์ไปได้ว่าเขาแลกมากับอามิสสินจ้างเขาก็ไม่ผิด
สายเดียวกัน อืม อ่ามัน มันก็เหมือนกับกรณีที่บางเคสที่มีการที่บอกว่า คือบางทีเนี่ย บางกลุ่มเนี่ยเขาเห็นว่า เอ้ย เราอยากไปเป็นตัวแทน
ครับ
นะ จะไปคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบเนี่ย คนก็รู้ว่าระบบนี้มันไม่เอื้อ
คือ
กับการไปคนเดียว
คือคุณยิ่งชีพไอลอแกพูดเองนะ
อ่า
ระบบมันถูกออกแบบมาเพื่อให้หัว
อ่า ฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่ม กลุ่มคนบางกลุ่มที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะส่งตัวแทนของเราเข้าไปให้ลึกที่สุดถ้าเป็นไม่ได้ก็ไปเป็นสว
ครับ
แต่จะไปคนเดียวมันไปไม่ได้
ใช่ ใช่
ฉะนั้น เอ้า ก็เพื่อนฝูงที่อยู่ในสายอาชีพเดียวกัน มาสมัครด้วยกันสิ
ใช่
อ่า แล้วทุกคนก็เห็นตรงกันว่า อ่ะ ไอ้ A B C D E เนี่ย ไอ้ B เนี่ย มันเก่งสุด
อืม อืม
มีโอกาสจะไปได้ลึกสุด ก็
ก็ส่งคะแนนให้เขา
ก็ให้คะแนนก็ก็เทคะแนนให้เขา
อ่าคือถ้าคุณมาหัวเดียวกระเทียมลีบ
เออ
ใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่จะผ่านเข้าไปยาก
ยาก เออ
เพราะระบบมันมันเอื้อให้เป็นอย่างนี้คือเอื้อให้คุณต้องคุยกัน
ใช่ เออ
เอ่อเอื้อให้คุณต้องมีเส้นสายมี connection กัน
ครับ
เพื่อที่จะผลักกันเข้าไปให้ได้
คือแล้วอย่าลืมว่าตอนวันเลือกรอบอำเภอรอบจังหวัดน่ะตอนก่อนจะไขว้อะกกต.เองก็ให้นั่งคุยกัน
อ่า ครับ อืม
ก็ให้เวลาคุยกัน
ใช่ อืม
ถ้าจะบอกว่าการคุยกันเป็นการหัวเนี่ยผิดตั้งแต่ในกกต.เลย
หลังจากที่คุณแสวงก็บอกก็มันเป็นอย่างนี้ไง
ใช่
ก็ระบบระเบียบมันเอื้อมาอย่างนี้ก็ศาลท่านว่าอย่างนี้เราก็ต้องตามเนี้ยตราบใดที่คุณไม่ได้จ่ายตังค์เราก็เอาผิดคุณไม่ได้
เออ ใช่
เออ
อืม
อันนี้แกก็เน้นย้ำเรื่องนี้นะครับเพราะผมเข้าใจว่าประเด็นนี้มันเป็นเป็นประเด็นที่มีการร้องกันเยอะ
อืม
เออและแกคงแบบโอ้โหก็นี่ก็ช่องมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ให้ทำไงอ่ะ
ให้ทำยังไงอ่ะ
เออ ศาลเขาตัดสินแล้วอ่ะ
เออนี่แหละอันนี้คือหน้าฉาก
ครับ
นะแต่ว่าหลังหลังฉากอันนี้ก็น่าสนใจคือ เอ่อถามว่าเนี่ยพอกำลังจะเข้าสู่ระดับประเทศเนี่ยตอนนี้ภาพมันเริ่มชัดแล้วไง
อืม อืม
ใช่ไหมโดยเฉพาะกลุ่มอาชีพเดียวกันตอนนี้มันมารวมกันหมดแล้ว
อ่าใช่
มันก็จะเห็นหน้าค่าตากันแล้วว่าไอ้
ก็
กี่เท่าไหร่นะสองเอ่อร้อยร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนอะ ร้อยห้าสิบสี่ไหม
แม็กซ์สุดคือร้อยห้าสิบสี่
อ่า
หรือบางกลุ่มอาจจะไม่ถึงเนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง
ใครเป็นใคร
รูปร่างหน้าตามันเป็นใครยังไงใครเป็นใครอะไรเงี้ย แน่นอนแหละครับมันก็สามารถที่จะไปพูดคุยกันได้
อืม
ไป ซักซ้อมตระเตรียม
ครับ
ว่าจะมีลักษณะอะไรแบบไหนกันได้
อ่า ฮะ
ซึ่งเราก็จะได้เห็นแน่ๆในวันพุธหน้า
ครับ
นะครับว่ารูปร่างหน้าตาสว ที่จะเกิดขึ้นสองร้อยคนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงคือเราจะเริ่มเห็นแนวตั้งแต่ในระดับเลือกกันเองในกลุ่มนั่นแหละ
อ่า
และเมื่อผ่านเลือกกันเองในกลุ่มไปสู่ระดับเลือกไขว้
อืม
เราก็จะเห็นชัดมากขึ้น และ
อืมอืม
จะเริ่มเห็นทิศทางที่มามากขึ้นแต่อย่างที่บอกก็ไม่ผิด เขาสามารถทำกันได้ตราบใดที่คุณพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาจ่ายตังค์
อืม ก็ ตอนนี้เวลานี้แต่ละกลุ่มหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนของแต่ละกลุ่มเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็คงจะแนะนำตัวกันเต็มที่แหละฮะ
คุยกันแล้ว เออเขาก็เตรียมคุยกันแล้ว
อ่าใช่ไหมเราต้องเลือกอะไรสี่สิบคน ใช่ไหม
อ่าสี่สิบ
อ่าสี่สิบคนจากหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คน
สี่สิบคะแนน ครับ
นะครับเข้าไปรอบไขว้เนี่ย
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่เออสี่สิบคนผมพูดผิดคะแนนสี่สิบคนนะครับก็
อืม
ติดตามกันดูแล้วกัน
อ่า
ติดตามกันดูแล้วกัน
ครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ